ปัจจุบันนี้สมาร์ทโฟนสามารถทำได้เกือบทุกอย่าง แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเรารู้ความสามารถของมันหมดแล้วทุกอย่างนะ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเรากำลังจะพาคุณไปพบกับเคล็ดลับและเทคนิคสนุกๆไปพร้อมกัน เวลาเดินทางไปต่างประเทศ ให้ตั้งตารางแลกเปลี่ยนค่าเงินเป็นหน้าจอขณะล็อก การทำแบบนี้จะช่วยให้คุณคำนวณการทำธุรกรรมของคุณได้เร็วขึ้น ปิดไมโครโฟนที่โทรศัพท์เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของเสียงเวลาที่ทำการบันทึก เทคนิคนี้ช่วยทำหน้าที่กรองเสียงรบกวน และทำให้ได้ยินเสียงจากต้นกำเนิดที่คุณบันทึกได้ชัดเจนขึ้น ถ้าสายชาร์จของคุณยาวเกินไป ให้นำมันมาพันรอบๆปากกาและใช้ไดร์เป่าผมเป่าด้วยความร้อนต่ำเพื่อทำให้กลายเป็นสายแบบเกลียว ถือแว่นตากันแดดของคุณไว้ที่หน้าเลนส์กล้องเพื่อให้ได้ภาพถ่ายที่ดีขึ้น เพราะมันช่วยลดแสงจ้าจากแดดได้ เปิดโหมดเครื่องบินหากต้องการชาร์จแบตเตอรี่ให้เร็วขึ้น และอย่าใช้โทรศัพท์ขณะกำลังชาร์จ คุณสามารถซ่อมสายชาร์จที่ขาดได้ด้วยการใช้ลวดสปริงในปากกาแบบกด โดยอ้าสปริงออกเล็กน้อย แล้วหมุนพันเข้าไปรอบสายชาร์จตรงส่วนขั้ว ค่อยๆใช้ยางลบถูเบาๆให้ทั่วหน้าจอมือถือเพื่อกำจัดรอยนิ้วมือและคราบสกปรกต่างๆ เวลาไปว่ายน้ำให้เก็บสมาร์ทโฟนของคุณไว้ในถุงซิปล็อกเพื่อความปลอดภัย เพราะมันไม่ได้กันแค่น้ำเท่านั้น แต่ยังกันทรายและสารเคมีได้ด้วย เวลาจอดรถในลานจอดขนาดใหญ่ ให้ถ่ายภาพจุดจอดรถไว้ก่อน มันจะช่วยให้คุณหารถเจอได้ง่ายขึ้น เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาการต้องมาคอยกรอกอีเมลซ้ำไปซ้ำมา ให้คุณบันทึกมันเอาไว้ในทางลัดของคีย์บอร์ด การทำแบบนี้จะช่วยให้คุณลงชื่อเข้าใช้ เข้าสู่เว็บไซต์ต่างๆ ได้ง่ายขึ้น หากในโรงแรมที่พักไม่มีปลั๊กให้ชาร์จแบต ให้ลองดูที่ด้านหลังทีวี เพราะส่วนใหญ่มันมักจะมีพอร์ตที่คุณสามารถเชื่อมต่อเพื่อชาร์จแบตได้ เพื่อหลีกเลี่ยงการถือโทรศัพท์เพื่อดูแผนที่ขณะขับรถ ให้คุณใช้หนังยางมัดผม คล้องเข้าไปในช่องแอร์และใช้มันรัดโทรศัพท์เอาไว้แทน หรือคุณสามารถดาวน์โหลดแอปนำทางในโหมดกลางคืน และให้มันแสดงภาพสะท้อนขึ้นไปบนกระจกหน้ารถของคุณในตอนกลางคืนแทน เพื่อหลีกเลี่ยงการสิ้นเปลืองพลังงานแบตเตอรี่ไปกับการเปิดดูแผนที่ ให้คุณค้นหาเส้นทางการเดินทางไว้ก่อนล่วงหน้า แล้วบันทึกภาพหน้าจอเอาไว้ แก้ไขวิธีการออกเสียงของ Siri ให้ถูกต้อง ด้วยการตอบโต้สิ่งที่มันออกเสียงผิดพลาด โดยการบอกให้มันออกเสียงใหม่ให้ถูกต้องแทน วิธีนี้จะทำให้ Siri ได้เรียนรู้วิธีการออกเสียงคำต่างๆ ให้ถูกต้องด้วย ถ้าคุณประสบปัญหาสัญญาณโทรศัพท์ที่ไม่ดีในพื้นที่ห่างไกล ให้คุณเปิดโหมดเครื่องบินและปิดมันใหม่อีกครั้ง วิธีนี้จะช่วยให้อุปกรณ์ค้นหาสัญญาณใหม่ที่ใกล้ที่สุดอีกครั้ง ความสว่างของหน้าจอมือถือจะยิ่งทำให้แบตเตอรี่หมดเร็วขึ้น และเพื่อประหยัดพลังงานให้คุณเปลี่ยนภาพพื้นหลังเป็นรูปภาพสีดำธรรมดาแทน เพราะพิกเซลสีดำไม่จำเป็นต้องใช้แสง แต่วิธีนี้ใช้ไม่ได้ผลกับจอ LED จะได้ผลเฉพาะกับจอแบบ AMOLED เท่านั้น และอีกวิธีในการประหยัดแบตเตอรี่คือการตรวจสอบว่ามีแอปใดที่กำลังทำงานอยู่ในพื้นหลังบ้าง โดยคุณสามารถดูได้โดยการตรวจสอบจากการใช้งานแบตเตอรี่ในเมนูการตั้งค่าของคุณ คุณเก็บหูฟัง AirPods และสายชาร์จไว้ในกล่องใส่แว่นกันแดดเพื่อป้องกันการสูญหายระหว่างการเดินทาง หลีกเลี่ยงการแจ้งเตือนพื้นที่จัดเก็บที่จำกัดได้โดยการตั้งโปรแกรมให้โทรศัพท์ของคุณลบข้อความออกโดยอัตโนมัติหลังจากถึงช่วงเวลาที่กำหนด สำหรับนกฮูกราตรีผู้มีปัญหาในการตื่นเช้าทั้งหลาย คุณควรใส่โทรศัพท์เอาไว้ในแก้วเพื่อช่วยเพิ่มเสียงให้ดังขึ้นนะ โดยตั้งเวลาปลุกแล้วก็วางเอาไว้ที่โต๊ะข้างเตียงของคุณ แล้วเสียงที่ดังสุดๆก็จะปลุกให้คุณตื่นขึ้นมาปิดมันเองแหละ สมาร์ทโฟนทุกเครื่องมีระบบค้นหาตำแหน่งโทรศัพท์ในระบบที่คุณสามารถเข้าถึงผ่านอุปกรณ์อื่นได้ในกรณีที่คุณทำโทรศัพท์หาย โดยโทรศัพท์ของคุณจะส่งเสียงดังขึ้นมา ในระดับที่ดังที่สุดแม้ว่ามันจะอยู่ในโหมดเงียบก็ตาม และคุณสามารถปิดมันได้ด้วย ID เฉพาะของคุณ คุณปล่อยให้โทรศัพท์ได้ใช้แบตหมดจนเกลี้ยง 1 หรือ 2 ครั้งต่อปี วิธีนี้จะทำให้เปอร์เซ็นต์การวัดจำนวนแบตเตอรี่ของคุณมีความแม่นยำมากขึ้น หากรีโมททีวีของคุณหายหรือถ่านหมด คุณสามารถใช้โทรศัพท์ของคุณเปลี่ยนช่องทีวีแทนรีโมทได้ และคุณยังสามารถใช้โทรศัพท์เป็นเมาส์และก็คีย์บอร์ดไร้สายระยะไกลสำหรับคอมพิวเตอร์ของคุณได้ด้วย ถ้าคุณต้องการรับชมภาพยนตร์ระหว่างอยู่บนเที่ยวบิน ให้คุณหยิบถุงซิปล็อกสำหรับใส่ของเหลวที่มีแจกที่สนามบินติดมือมาด้วย จากนั้นก็นำโทรศัพท์ใส่เข้าไปแล้วแขวนมันไว้กับตัวล็อกของโต๊ะพับทานอาหาร และคุณอาจใช้แว่นตาของคุณแทน โดยพับขาแว่นตาให้กลายเป็นที่ตั้งโทรศัพท์ของคุณ อย่าเสียข้อมูลมือถือของคุณไปกับการดูหนังหรืออ่านบทความ คุณควรดาวน์โหลดเนื้อหาไว้ก่อนล่วงหน้าและสนุกกับมันโดยไม่ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต และนี่ทำให้ฉันนึกถึง การหลีกเลี่ยงโฆษณาที่กวนใจคุณในขณะเล่นเกม คุณควรปิดอินเทอร์เน็ตและเปิดโหมดเครื่องบิน และวิธีนี้ก็ยังช่วยป้องกันการโทรที่อาจทำให้คุณเสียสมาธิได้ด้วย และนอกจากนั้น คุณสามารถตั้งค่าโทรศัพท์ให้เตือนคุณภายหลังเมื่อมีใครโทรเข้ามาในขณะที่คุณกำลังเล่นเกมอยู่ได้ โดยเลือกตัวเลือกแจ้งเตือนภายหลังและปล่อยให้โทรศัพท์ของคุณจัดการต่อไป หากคุณพบเจอต้นไม้ที่คุณไม่รู้จัก คุณสามารถถ่ายภาพมันและให้โทรศัพท์ของคุณช่วยระบุชื่อของมันด้วยการใช้แอปอย่าง Google Lens ซึ่งจะช่วยให้ข้อมูลของทุกสิ่งที่คุณต้องการค้นหา อุปกรณ์ของทาง Apple และ Android จะมีตัวเลือกในการเก็บภาพถ่ายที่ถูกลบไว้นานประมาณ 15-30 วัน เผื่อว่าคุณเกิดเปลี่ยนใจขึ้นมา หากคุณเผลอพิมพ์ตัวเลขเกินบนเครื่องคิดเลขของ iPhone โดยไม่ได้ตั้งใจ คุณสามารถลบออกได้โดยปัดซ้ายหรือขวาที่ด้านบน และคุณยังสามารถใช้กล้องในโทรศัพท์เป็นตลับเมตรแบบดิจิทัลได้ด้วย โดยมันสามารถคำนวณขนาดของโต๊ะกาแฟหรือความสูงของประตูของคุณได้ คุณสามารถใช้ปุ่มปรับระดับเสียงหรือหูฟังในการถ่ายเซลฟี่ และสมาร์ทโฟนบางรุ่นก็อนุญาตให้คุณใช้คำสั่งเสียงเพื่อเปิดกล้อง แถมบางรุ่นยังสามารถถ่ายภาพให้คุณโดยพูดว่า OK Google ขณะที่พิมพ์ข้อความบน iPhone คุณสามารถกดปุ่ม Space Bar ค้างไว้เพื่อใช้เลื่อนเคอร์เซอร์แทนการใช้นิ้วลากแทนได้ และเมื่อพูดถึงเรื่องการพิมพ์ข้อความ ถ้าคุณเผลอลบบางสิ่งที่คุณเพิ่งพิมพ์ลงไปใน iPhone โดยไม่ตั้งใจ ให้เขย่าอุปกรณ์ของคุณเพื่อยกเลิก โทรศัพท์ Android บางรุ่นอนุญาตให้คุณถ่ายภาพหน้าจอโดยปัดมือผ่านหน้าจอ แต่ก่อนอื่นคุณต้องเปิดใช้งานคุณสมบัติการเคลื่อนไหวของฝ่ามือก่อน เวลาที่คุณใช้ถุงมือทัชสกรีน คุณจะต้องปลดล็อกโทรศัพท์ด้วยการพิมพ์รหัสผ่านเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหานี้ ให้เพิ่มปลายจมูกของคุณเป็นลายนิ้วมือเพิ่มเติมแทน ถ้าคุณใช้มือถือที่หน้าจอใหญ่และไม่สามารถใช้ทั้งสองมือในการพิมพ์ข้อความได้แล้วก็ให้คุณใช้โหมดแป้นพิมพ์มือเดียวในเมนูตั้งค่า วิธีนี้จะทำให้ขนาดของแป้นพิมพ์แคบลง และเลื่อนไปอยู่ที่ด้านข้างของโทรศัพท์ เก็บเงินสดไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน โดยพับธนบัตรเก็บไว้ที่ด้านในเคสมือถือของคุณ ในกรณีที่คุณลืมหรือทำกระเป๋าเงินหาย เมื่อไฟฟ้าดับ คุณสามารถเปลี่ยนโทรศัพท์ของคุณให้กลายเป็นโคมไฟได้ง่ายๆด้วยนะ ด้วยการเปิดไฟฉายขึ้นมาและนำขวดน้ำพลาสติกตั้งไว้ข้างบน เพื่อป้องกันไม่ให้บุคคลที่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อติดต่อของคุณโทรเข้ามา คุณสามารถใช้ตัวเลือกปิดเสียงผู้โทรที่ไม่ทราบชื่อใน iPhone ของคุณได้ เพื่อประหยัดเวลาในการพิมพ์ที่อยู่เว็บไซต์ใน Safari ให้คุณกดปุ่มจุดบนแป้นพิมพ์ค้างไว้ แล้วมันจะโชว์ส่วนท้ายของ URL ขึ้นมาให้เลือก โดยเริ่มต้นด้วย .com ถ้าคุณไม่มีอินเทอร์เน็ตที่บ้าน ให้ใช้โทรศัพท์ของคุณเป็น hotspot แทน Wi-Fi เพื่อใช้ท่องอินเทอร์เน็ตได้ทั้งแล็ปท็อปและก็แท็บเล็ต คุณไม่จำเป็นต้องมีแอปเพื่อสแกนรหัส QR code เพราะกล้องโทรศัพท์จะทำหน้าที่โดยอัตโนมัติ และจะนำคุณไปสู่ผลิตภัณฑ์หรือเว็บไซต์ที่คุณกำลังค้นหาเอง อย่าปิดแอปทีละแอป สำหรับ iPhone ให้คุณปัดที่หน้าจอด้วยการใช้นิ้ว 3 นิ้ว 1 ครั้งเพื่อปิดแอปหลายแอปพร้อมกัน และสำหรับ Android ให้ปัดขึ้นตรงกลางหน้าจอ จากนั้นปัดจากซ้ายไปขวา หรือสามารถเลือกปิดทั้งหมด ด้วยการกดปุ่มล้างทั้งหมด ใช้ขั้วลบของถ่านไฟฉายแทนปากกาสไตลัสบนหน้าจอมือถือได้ หรือสามารถใช้อลูมิเนียมฟอยล์พันที่ปลายนิ้วเพื่อกดโทรศัพท์ในเวลาที่คุณต้องใส่ถุงมือ เปลี่ยนเลนส์กล้องของคุณให้เป็นเลนส์แว่นขยาย โดยใช้น้ำหยดลงไปบนเลนส์ เพื่อป้องกันไม่ให้บุคคลอื่นมายุ่งกับโทรศัพท์ของคุณ ให้ดาวน์โหลดแอปสัญญาณเตือนภัยที่จะส่งเสียงดังสนั่นเมื่อมันมีการเคลื่อนไหว คุณสามารถดักฟังการสนทนาของคนอื่นได้โดยใช้ AirPods ของคุณ ให้วางโทรศัพท์ไว้ในบริเวณที่คุณต้องการจะสอดแนม และเปิดฟังก์ชันฟังสด จากนั้นคุณก็สามารถรับฟังทุกอย่างผ่าน AirPods ของคุณได้เลย เฮ้ ถ้าคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆวันนี้ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้และแชร์กับเพื่อนๆของคุณ และนี่ก็คือวิดีโออื่นๆที่ฉันคิดว่าคุณน่าจะชอบ แค่เลือกวิดีโอด้านซ้ายหรือขวา และอย่าลืมอยู่กับเรา ชีวิตสดใส